สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง บาปไม่ก้ำกราย ถ้าแผล ไม่มีที่ฝ่ามือ บุคคล พึงนำยาพิษไปได้ เพราะยาพิษ ไม่ซึมเข้าไปในฝ่ามือ ที่ไม่มีแผลฉันใด บาป ย่อมไม่มี แก่ผู้ไม่ทำฉันนั้น มวลมนุษยชาติล้วนปรารถนา ให้โลกมีสันติสุขที่แท้จริง แต่ไม่มีใครรู้ว่า สันติสุขที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ไหน จะเข้าถึงได้อย่างไร จนกระทั่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงค้นพบว่าการที่จะทำให้เกิดสันติสุขที่แท้จริงนั้น มนุษย์ทุกคน ต้องปฏิบัติให้เข้าถึงสันติสุขภายใน คือกายธรรม ซึ่งเป็นแหล่งกำเนิดความสุขแท้จริง และเป็นสิ่งที่มีในตัวเรา ทุกๆคนไม่ว่า จะมีความแตกต่างกันโดยเชื้อชาติศาสนา หรือเผ่าพันธุ์ หากได้ลงมือปฏิบัติ กันอย่างถูกวิธี ย่อมเข้าถึงธรรม ด้วยกันหมดทั้งสิ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุตกนิกาย คาถาธรรมบทว่า ถ้าแผล ไม่มีที่ฝ่ามือ บุคคล พึงนำยาพิษไปได้ เพราะยาพิษไม่ซึมเข้าไปในฝ่ามือที่ไม่มีแผลฉันใด บาป ย่อมไม่มีแก่ ผู้ไม่ทำฉันนั้น ยาพิษ เป็นสิ่งที่ใครๆไม่อยากแตะต้อง เพราะมีอันตรายต่อชีวิต แต่ถ้าจำเป็นจะต้องจับจริงๆ ก็ต้องทำด้วยความระมัดระวัง ถ้ายิ่งฝ่ามือของเรามีบาดแผล หากไม่ระวัง ยาพิษจะซึมเข้าไปทำอันตรายได้ แต่ฝ่ามือของเรา ไม่มีบาดแผลยาพิษ ก็ไม่อาจซึมเข้าสู่ร่างกายได้ บาปก็เช่นเดียวกัน เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังไม่ให้เกิดขึ้น เพราะเป็นเหมือนยาพิษ ที่นำความทุกข์ทรมาน มาสู่ชีวิตของเรา หากเราไม่ทำบาป ด้วยกาย วาจา ใจ บาปก็จะไม่ทำอะไรเราได้ การเกิดขึ้นของบาปนั้นเริ่มต้นที่ใจ เมื่อใจคิดไม่ดี คำพูด และ การกระทำ ก็พลอยไม่ดีไปด้วย เมื่อใจสะอาดบริสุทธิ์ดีแล้ว คำพูด และการกระทำจะพลอยสะอาดบริสุทธิ์ตามไปด้วย ดังเรื่องที่เกิดขึ้นในสมัยพุทธกาล สมัยนั้นมีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่ง อยู่ในกรุงราชคฤห์ ได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนได้บรรลุธรรม เป็นโสดาบันตั้งแต่อายุ7 ขวบ บิดามารดา ได้เลี้ยงดู อย่างดีบนปราสาทชั้น7 เมื่อโตเป็นสาวแล้ววันหนึ่ง นางมองลงมาจากหน้าต่างปราสาทชั้น7 เห็นนายพรานคนหนึ่งชื่อ กุลกะกุลตมิตร กำลังนำเนื้อสัตว์บรรทุกเกวียน เข้าไปขายในเมือง ทันทีที่นางเห็นพราน ก็เกิดความรักขึ้นมา จึงให้คนรับใช้ ส่งของฝากไปให้ ส่วนนางตัดสินใจ หนีตามนายพรานไป บิดามารดาของนาง ได้ให้คนค้นหาจนทั่วก็ไม่พบ จึงคิดว่า ลูกสาว ของตน คงตายไปแล้ว ได้พากันทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ธิดาเศรษฐี ไปอยู่กับนายพรานในป่า จนกระทั่ง มีลูกชายถึง7 คน เมื่อลูกชายเติบโตขึ้น ได้แต่งงานกันทุกคน รวมแล้ว จึงเป็นครอบครัวใหญ่ มีสมาชิกถึง16 คนด้วยกัน วันหนึ่ง พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงเห็นในข่ายพยานว่า นายพรานและลูกชาย พร้อมลูกสะใภ้ทุกคน จะได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบัน รุ่งอรุณของวันนั้น พระพุทธองค์ จึงเสด็จโดยลำพังเพียงพระองค์เดียว ไปยังที่ที่นายพรานทำบ่วงดักสัตว์ไว้ ซึ่งในวันนั้น ไม่มีสัตว์สักตัวเข้าไปติดบ่วง ของนายพรานเลย พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทับรอยพระบาทไว้ใกล้ๆบ่วง ของนายพราน จากนั้น ทรงเสด็จ ไปประทับนั่ง อยู่ใต้ร่มไม้ใกล้ๆนั้น นายพรานได้เดินไปตรวจดูบ่วงแต่เช้า ไม่เห็นสัตว์สักตัว ติดบ่วง ทั้งยังเห็นรอยเท้า คนอยู่ใกล้บ่วง จึงเกิดความขัดเคืองใจคิดว่า ต้องมีคนมาปล่อยสัตว์ ออกจากบ่วงเป็นแน่ นายพรานรีบตามรอยเท้านั้นไป จนพบพระพุทธองค์ ประทับอยู่ใต้ร่มไม้ เขาโกรธมากคิดว่า สมณะองค์นี้แน่ที่ปล่อยสัตว์หลุดออกจากบ่วง จึงตั้งใจจะฆ่าสมณะองค์นี้ เขาโก่งธนูเล็งลูกศร ไปยังพระบรมศาสดาทันที ด้วยอานุภาพทำให้นายพราน ปล่อยลูกธนูไปไม่ได้ ครั้นจะลดคันธนูลงก็ลดไม่ได้ ได้แต่ยืนง้างธนู อยู่นานจนเมื่อย จะเปลี่ยนอิริยาบถอื่นก็เปลี่ยนไม่ได้ ลูกๆทั้งเจ็ดของนายพรานเห็นว่าสายแล้ว พ่อของตนยังไม่กลับบ้าน สงสัยพ่อจะมีอันตราย จึงพากันออกตามหา พอพบพ่อยืนโก่งธนู หันไปทาง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเขาคิดว่า บุรุษนี้ คงจะเป็นศัตรูของพ่อ ลูกของนายพรานทั้งเจ็ด จึงโก่งธนู เล็งลูกศรไปทางพระบรมศาสดาทันที ที่โก่งธนูขึ้น ทุกคนเหมือนถูกมนต์สะกด พวกเขายืนค้างอยู่เช่นนั้น จะปล่อยลูกธนูก็ไม่ได้ ครั้นจะลดคันธนูลงก็ไม่ได้ หรือแม้จะขยับตัว ก็ไม่ได้อีกเช่นกัน ฝ่ายธิดาเศรษฐี และลูกสะใภ้ทั้งเจ็ดเห็นสามีและลูกชายไปนาน ผิดปกติ จึงพากันออกไปตามหา พบสามีและลูกชายกำลังยืนง้างธนู หันลูกศรไปทางพระบรมศาสดา ธิดาเศรษฐี ตกใจ รีบพนมมือ ขึ้นร้องเสียงดังว่า พวกท่าน อย่าทำร้ายบิดาของเรา ขอพวกท่านจงอย่าทำร้ายบิดาของเรา นายพรานได้ยินดังนั้นคิดว่าเป็นพ่อตาของตน จึงมีจิตอ่อนโยนส่วนลูกๆก็คิดว่าเป็นพ่อตาของตน จึงเลิกคิดที่จะยิงธนู พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทราบว่าคนเหล่านี้มีจิตอ่อนโยนแล้ว จึงทรงพายฤทธิ์ให้ทุกคน ลดธนูลงได้ ธิดาเศรษฐี จึงบอกให้ทุกคนไปกราบขอขมา พระพุทธองค์ และขอให้พระพุทธองค์ ทรงยกโทษให้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสอนุปุพพิกถาแก่เขา เมื่อแสดงจบลง นายพราน และลูกชายลูกสะใภ้ต่างก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระโสดาบันทั้งหมด เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จกลับที่ประทับพระอานนท์ได้ทูลถาม ถึงการเสด็จไปของพระพุทธองค์ พระบรมศาสดา จึงตรัสเล่าเรื่องราวทั้งหมด พลางตรัสว่า นายพรานลูกชาย และลูกสะใภ้ มีศรัทธา อันไม่คลอนแคลนเป็นผู้หมดความสงสัย ในพระรัตนตรัยแล้ว เขาจะไม่ทำกรรมคือ อาณาปาติบาตอีก พระภิกษุได้สนทนากันว่า ภรรยาของนายพราน ได้บรรลุโสดาบันตั้งแต่ยังเด็ก พอโตเป็นสาวแล้ว หนีตามนายพราน ไป นางถูกสามีสั่งให้นำธนู นำลูกศร นำหอกนำหลาว นำบ่วง นางก็ทำตาม จากนั้นนายพรานก็นำเครื่องประหารเหล่านั้น ไปล่าสัตว์ เหล่าพระภิกษุต่างสงสัยกันว่า แม้นพระโสดาบัน ยังทำปาณาปฏิบาตอยู่อีกหรือ ขณะนั้นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมา พลางตรัสถามถึงเรื่องที่ภิกษุสนทนากัน เมื่อภิกษุกราบทูลเรื่องทั้งหมด พระพุทธองค์จึงตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาพระโสดาบัน ย่อมไม่ทำปาณาปฏิบาต แต่ที่ธิดาเศรษฐีทำอย่างนั้นแล้ว เพราะคิดว่า จะทำตามหน้าที่ ทำตามคำของสามี แต่จิตของนางบริสุทธิ์ ไม่ได้คิดจะให้สามี ไปทำปาณาติบาต เหมือนฝ่ามือที่ไม่มีแผล ยาพิษ ก็ไม่อาจให้โทษแก่ผู้ถือยาพิษฉันนั้น บาปย่อมไม่มีแก่ผู้ไม่ทำบาป เพราะไม่มีอกุศลจิตเจตนาฉันนั้น เพราะฉะนั้นถ้าจิตเราบริสุทธิ์ไม่มีเจตนาบาปย่อมไม่มี เพราะบาปเกิดที่ใจ ถ้าใจคิดอกุศล บาปก็เกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าคิดดีบุญก็เกิด บุญบาปอยู่ที่ใจ หากต้องการจะให้เป็นผู้มีบุญมาก ให้นำใจหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย รักษาใจให้สะอาด บริสุทธิ์เสมอ เราจึงเป็นผู้มีบุญมาก ยิ่งถ้าเราทำใจหยุดนิ่ง อยู่ที่ตรงนี้ไม่คลาดเคลื่อน ไม่ช้า เราจะได้พบความบริสุทธิ์ที่แท้จริง เข้าถึงพระธรรมที่มีอยู่ในตัวเรา ความบริสุทธิ์ ความสุข ไม่มีประมาณ จะหลั่งไหลพรั่งพรู ยิ่งถ้าเราหยุดใจหยุดนิ่งในนิ่ง ต่อไปจิตของเรา ยิ่งสะอาดบริสุทธิ์จนกระทั่งหลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เป็นผู้อยู่เหนือบาปทั้งหลาย พ้นแล้วจากอาสวะ ดังนั้นให้หมั่นทำใจให้หยุดนิ่งกันทุกๆคนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ